ต่อไปเชิญ คุณบัญญัติครับตามด้วยนางสาวละอองติยภัยรัตน์เชิญครับ
ครับกราบเรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมนายแพทย์บัญญัติเจตนจันทร์สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดระยองพรรคประชาธิปัตย์กับผมขอหารือท่านประธานถึง รัฐมนตรี3ท่านนะครับดังนี้ครับ หารือเรื่องที่1ถึงท่านนายกรัฐมนตรีในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติเพื่อแก้ปัญหาที่ดินให้แก่อำเภอเขาชะเมาอำเภอแกลง และจังหวัดระยอง โดยให้กรมป่าไม้ได้เร่งรัด ส่งมอบที่ดิน ที่เป็นป่าเสื่อมโทรมที่พี่น้องประชาชนอาศัยมาหลายสิบปีแล้วครับให้หน่วยงาน2หน่วยงานด้วยกันหน่วยงานที่1ก็คือหน่วยงานสปก.หน่วยงานที่2ก็คือคทช.สปก.คือสำนักงานคณะกรรมการปฏิรูปที่ดินแห่งชาตินะครับอันนี้ก็จะชาวบ้านก็จะ บอกว่าภาษีดีหน่อยได้50ไร่นะครับส่วนคทช.คณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติอันนี้ได้20ไร่นะครับถ้าพื้นที่ไหนที่ออกสปก.ได้ก็ให้ออกสปก.พื้นที่ไหนที่ออกไม่ได้ก็ให้ออกคทช.และเร่งรัดปักปันเขตป่าอนุรักษ์และพื้นที่ป่าสงวนให้ชัดเจนเพื่อป้องกันการบุกรุกให้เด็ดขาดนะครับหารือเรื่องที่2ครับถึงท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยนะครับโดยให้ กระทรวงมหาดไทยไปตรวจสอบว่ามีผู้บุกรุกพื้นที่ดินของรัฐในหมู่4ตำบลพังราช และหมู่11ตำบลกองดินอำเภอแกลงจังหวัดระยองหรือไม่ ถ้ามีให้ดำเนินคดีด้วยแล้วก็ถ้าอย่างไรเสียให้ปักปันสอบเขตและก็ทำเขตเพื่อป้องกันการบุกรุกต่อไปเรื่องสุดท้ายเรื่องที่3ถึงรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมเพื่อให้กรมเจ้าท่าเร่งรัด ก่อสร้างซ่อมแซมท่าเรืออ่าวมะขามป้อมซึ่งปัจจุบันชำรุดทรุดโทรมผมได้หารือในสภาตั้งกระทู้หลายครั้งแล้วแต่ว่ายังไม่ได้งบประมาณนะครับอยากจะได้งบประมาณปี65นี้นะครับเพราะว่าปัจจุบันเหลือเหล็กเส้นโผล่แล้วแล้วก็ปิดป้ายห้ามใช้งานนะครับ รายละเอียดผมจะขอส่งเอกสารให้ท่านประธานต่อไปครับกราบขอบพระคุณครับ
ขอบคุณครับ